เขาบอกตรงนั้นคือ signature ที่ดีที่สุดเราจะพลาดได้ยังไง
ต้องมาขอพรตรงนี้ อันนั้นเดินเอาอันนั้นเดิน
ไปมาแล้วไง นี่ถึงแล้ว
วัดอินทาราม
ใหญ่ไหมเจ
บึ้ม
บอกเลยว่าใหญ่มาก
เห็นป้ายว่าไทยเห็นป้ายว่า
หัวตะพาน
วัดม่วงตำบลหัวสะพานจังหวัดอ่างทอง ถึงวัดลืม
ให้เขา
เพิ่ง4:12น่าจะยังไม่เก็บ เพราะวัดใหญ่ โอ้ อลังมาก
11 12 พฤศจิกาอ้าว
ใหญ่มากเลยอ่ะ ประตูอ่ะ
โอ้โหนึกว่าพูดถึงพระ พรุ่งนี้ถึง
นี่ทางเข้ารถ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดม่วงนะคะ จังหวัดอ่างทอง มีพระองค์ใหญ่ที่สุดในโลกไปดูกันจ้า ไปโบสถ์ก่อนเนาะฝนตก นี่ วิหารแก้ว
พระวิหารแก้วรัตนพรามสุวรรณปาง
สวยมาก รูปปั้นสวยด้วย ว้า สวย แต่ระวังลื่น ถอดรองเท้าด้วย
ก็ข้างบน
เขาถอดข้างบนเราไปถอดข้างบนแล้วกัน ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นมาบนวิหารแก้วนะจ๊ะ วันธรรมดา ปิด 4:30 เสาร์อาทิตย์ปิด 5 โมง ไปยังมีเวลา หลวงพ่อขาวหลวงพ่อแดง เห็นเลขอะไรไหม ไม่เห็น
พระที่ท่านมรณภาพ ตอนกราบไหว้ก็ไม่ได้คิดอะไร พอเห็นรูปข้างๆอ้าวหลวงพ่อท่านเสียแล้วขนตัวลุกเลย เคยมาไหว้แล้วก็มารับกรอบรูปกับท่านรูป หลวงพ่อคูณ กับท่านรูปคู่กันเลย ที่บ้านเรามี จบ
สวยลูกสวย สวย องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ตอนนี้ก็เวลา 4:44 น.เราก็ไหว้พระในอุโบสถแล้วก็มาไหว้พระใหญ่ที่สุดในโลก เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ต้องขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็เอาแบบว่าไปขอพรตรงนิ้วพระพุทธรูปนี่คือแบบว่า ดีที่สุด
แล้วเราไปไหม
ไปสิครับรออะไรนะครับ
เดี๋ยวเราไปขอพรตรง นิ้วนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดู เขาบอกตรงนั้นคือ signature ที่ดีที่สุดเราจะพลาดได้ยังไง
ต้องมาขอพรตรงนี้
4:44 แล้ว เขายังไม่ปิดบันไดเราก็ไปเลยจ้า ขอให้รวยๆ จะได้ไม่ต้องทำงานเหนื่อยละ
วันนี้คงได้แค่3วัดแล้วนะฝนตก ใช่ชวนชม ต้นชวนชม
น้ำปลูกไว้ที่บ้าน ไม่มีผัว
แต่บ้านเราไม่ใหญ่เท่านี้นะ บ้านเราต้นกระจึงนึง อันนี้นะคะ จะเป็นโซน
นรก
จ้ะ คนบาปทั้งหลาย
ฉันไม่ได้ทำบาปขนาดนี้ เดินผ่านก็ เราอ้อมไหม
เดินผ่านมันก็จะน่ากลัวไปนิดนึง
อ้อมเถอะ
อ้อมดีกว่า
วัดนี้ก็เป็นวัด
วัดม่วง
ม่วงนะจ๊ะตั้งอยู่ที่อำเภอ
อำเภอ วิเศษชัยชาญ
วิเศษชัยชาญ
จังหวัด
ตำบล หัวตะพานจังหวัดอ่างทอง นั่นแหละก็เป็นวัดสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ เวลา
4 โมง
4:57 น.นะคะ เราตกลงกับพี่เจว่าเดี๋ยวเราจะ ซอยคลิปเป็นวัดๆดีกว่าจะได้ดูง่ายถ้ารวมเนี่ย มันอาจจะยากไปหน่อยเนาะเอาเป็นแยกดีกว่า
แล้วก็ ใครที่อยากจะมาวัดอาจจะค้นหาลำบาก แยกเป็นคลิปแล้วกัน
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าคลิปจะดูรู้เรื่องว่าเนี่ย
ก็เพราะเราต้องสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัวมาวัดอะจะเสียงดัง
เราไม่กล้าพูดเยอะ
เกรงใจเขาเนาะเวลาใครมาวัดก็ เงียบๆกันหน่อยนะเพราะว่ามันทำลายสมาธิคนอื่นเขาที่เขากำลังขอพรกันอยู่
ใช่กำลังสวดมนต์อยู่
กลับบ้านไปเราก็ น้ำมนต์1ถุงจ้าหยอดไป20 บาทเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะไปวัดไหนฝากติดตามด้วย
นี่โบสถ์กลีบบัว น่าจะปิดแล้วไม่ทันวันนี้เรา
นั่นแหละบ๊ายบาย
นี่อุโบสถล้อมด้วยกลีบบัว2ชั้น
โอ้รับดูดวงเนี่ย
หรือ3ชั้น
แต่ มาไม่ได้
เรามาไม่ทันนะ โบสถ์ปิดแล้ว ไม่เป็นไรคราวหน้ามาใหม่ นี่เป็นกลีบบัว3ชั้น
สวย
ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ใช่ใหญ่มาก ครั้งแรกที่เคยเห็น
นี่
ของกินก็ปิด
ใช่ ตลาดวายทุกอย่างวายหมด เจอกันทริปหน้าจ้า
บุยบุย